นาฬิกาน้ำเข้าแบบนี้จะมีวิธีแก้อย่างไร กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเราไปชมกันเลยฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับดีๆ เคล็ดลับง่ายๆ หรือว่าเรียกว่าเทคนิคก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับในมือผมก็มีนาฬิกาอยู่หนึ่งเรือนนะ เป็นนาฬิกาที่ผมใช้อยู่ประจำนะฮะ อ่านาฬิกาอ่านาฬิกาหลักร้อยนะครับ ก็ กันน้ำไม่ได้ นะครับ เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอปัญหานี้ นะครับ แล้วก็ อ่านึกว่านาฬิกาของเราเสียละ ไม่มีวิธีซ่อม เราไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าร้านซ่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ แบบนี้เนาะน้ำเข้าแบบนี้โอเค เดี๋ยวเรามาชมกันเลยฮะ โอเคนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะฮะก็จะเป็น ข้าวสารนะครับ อันนี้เป็นข้าวสารที่เรากินกันประจำนะฮะ ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ใดๆเนาะ ก็ให้เราทำการนะครับนำนาฬิกาเนาะ นำนาฬิกาของเราเนี่ย ไปฝังไว้ใน ข้าวสารนะครับ อันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ จานนี้ ใครจะฝังเข้าไปในถังเลยก็ได้ มันจะง่ายกว่าเนาะ เพราะว่ามันถมได้ลึกดีนะครับ อันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ ก็วิธีการทำก็เอาไปฝังลงไปในถังข้าวสารเนาะ แล้วก็ถมนาฬิกาของเราเนี่ย ให้มิดไปเลย นะครับ หลังจากนั้นเราจะรอเวลาสักประมาณ อ่าสามถึงหกชั่วโมงประมาณนี้ก็หายเนาะ ปกติที่ผมทำเนาะ หรือว่าเราจะให้อยู่ข้ามคืนไปเลยเพื่อให้เกิดความชัวร์ นะครับ รับรองว่าหายแน่นอน โอเค เดี๋ยวเรามาดูฮะ หลังจากที่ผมทำการแช่ สัก สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวผมขอทำการแช่ไว้กัน โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่เราฝังนาฬิกาของเรานะครับ ลงไปในกองข้าว ก็ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ อ่า น่าจะประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงแล้วนะ ผมว่านะ อันนี้ผมเอาไว้ข้ามคืน เพื่อให้เกิดความชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็มาลุ้นมาดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกัน ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะฮะ นี่ นี่นะครับ โอเคนะครับ ถือว่า วิธีนี้ ใช้ได้ผลนะครับ เห็นนะ น้ำสังเกตน้ำดูนะครับ สังเกตดูว่ามันหายหมดแล้วเนาะ มันจะอยู่ตรงนี้นิดๆหน่อยๆ สองสามจุดนะครับ ก็มองเห็นได้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหา ก็สำหรับใครที่เคยเจอปัญหานี้นะครับ ก็อย่าลืมลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ มา น้ำเข้านะครับ ไม่จำเป็นต้อง เข้าร้านซ่อม อ่า ให้มันเสียตังค์เนาะ เทคนิคนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็มา แบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้กับทุกๆคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปฮะ